นอนเล่นนะคะนี่ นอนเล่นรอพ่อพ่อแม่แม่มา อุ้ยดู พ่ออ้วนแม่เย็นไปตัดอ้อยอยู่ ไปตัดหุ่นดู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 อุ้ยอุ้ยมีความพยายามค่ะอุ้ยอยากออกเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ดูลูกช้าง นอนเล่นนะคะ นอนเล่นนะคะนี่ นอนเล่นรอพ่อพ่อแม่แม่มา อุ้ยดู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  <laughs> อุ้ยนอนต่อหวะ นอนต่อหวะลูกเฮ็ดหยัง เออ เฮ้ยมาเล่นกับผมแน่แม่เจี๊ยบพ่อเปาพ่ออ้วนแม่เย็นไปใช้ครับ โอ้โหดูตาก็จะมือไม่ขึ้นแล้ว พ่ออ้วนแม่เย็นไปตัดอ้อยอยู่ ไปตัดอ้อยไปปลูก ให้แม่หางดีกิน นอนต่อหวะ ดูลูกชายไม่ยอมนอนนะคะ มานอนแล้วมานอนแล้วดูอันมึงที่นอนเพิ่นค่ะ เดี๋ยวค่ะ ดูที่นอนน้องมิ่งนะคะ เป็นหลุมนะเป็นหลุม <laughs> เขาชอบมานอนตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบว่า เป็นหลุมนอนเลยนะคะ ตรงนี้ แบบ นอนโน้มตัวลง โอ้ย จับหัวอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พุ่นนะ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 โชคหัวแล้ว เอ้ยอย่าตบหัวติล่ะ <laughs> มิ่ง มิ่ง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  ดูดูดู เอาโทรศัพท์ อ๋อ ไปนอนต่อแล้ว แล้วแล้วแล้วนอนต่อแล้ว ใครจะนอนแล้วให้นมเม็ดแล้วแล้วใครจะนอน ใครนอนให้นมเม็ดกินแล้ว ผมมาง่วงครับเมื่อกี้ผมนอนเล่นในซึกครับผมมามีเพื่อนเล่นครับ พ่ออ้วนพ่อเปาไปตัดหญ้าอยู่ครับเดี๋ยวพ่ออ้วนพ่อเปามาเล่นน้ำเด้อ พ่ออ้วนพ่อเปาไปตัด อ้อย ตัดอ้อยไว้ปลูกให้แม่หางดีกับ ให้ละอาลากินนั่นแหละลูก อาลาแนมตุ่มว่าซ่าน <laughs> แม่นว่ามิ่ง ดูมือดิ พี่ดิว พี่ดิวครับ พี่ดิว พี่ดิวเอาน้ำเม็ดมาให้ผมหน่อยแล้ว พี่ดิว ดิวดิว มาผิดแล้วมาผิดแล้วไผสีนอนแล้วไผสีนอนแล้วให้นมเม็ดแล้วแล้ว ใครจะนอนเอ่ยใครจะนอนเอ่ย ยืนอยู่เฉยๆนะคะนี่ ช้างน้อยนี่ เออเออ เออ ป่วน คักแท้เล่นโชว์แล้วครับ บ่มีเพื่อนเล่นเล่นโชว์แล้วครับ ขอบอกคุณแม่ ดูตาสินี่ ดูตาสินี่เออน้ำไม่ล้างหน้าไม่ล้างหน้าไม่ล้างหน้า ช้างน้อยไม่ล้างหน้าเอ้ย ช้างน้อยงอนละ งอนละ ไม่มีเพื่อนเล่นเลยครับ ไม่มีเพื่อนเล่นเลยครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เปิดให้ผมแน่แม่เจี๊ยบผมสิออกไปป่วนนี่แล้ว เปิดให้ผมหน่อย แม่เจี๊ยบเปิดให้ผมนะครับ ผมอยากป่วนแล้วนี่ ซ้ำพ่ออ้วนกับพ่อเปาบ่อยู่กับคุณตาบ่อยู่นี่ ผมสิป่วนให้เมืองแล้วแม่นามิ เออ ดูมายืนเฝ้าประตูค่ะ น่าสงสารจังเลย รอพ่ออ้วนกับพ่อเปามาก่อนเด้อ ปุ่นปุ่น ชูนแล้ว ผมสูนแล้วครับนี่ เอาหมุนง่วงโชว์แล้ว หมุนง่วงโชว์แล้ว แต่พี่ดิวอยู่นะ เดี๋ยวเรียกพี่ดิวมาเล่นด้วยกัน พี่ดิวครับ พี่ดิวมาเล่นกับผมได้แล้วพี่ดิว มาเล่นกับผมหน่อยแล้ว นี่ มิงสิสะกดจิตอันเปิดประตูแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> มิงว่าผมสะกดจิต ผมสะกดจิตจะเข้ากันครับแม่ ดูสิ ดูขาหลังสิ ดูขาหลังสินี่ โอ้โห ใช่ตัวเดียวกับตัวที่เพิ่งคลอดวันแรกไหมนี่ฮะ ใช่ตัวเดียวกันกับตัวที่เพิ่งคลอดวันแรกไหมนี่ ใช่ไหมนี่ฮะ โอ้โห เพิ่นน่ะขี้ดินเพิ่นน่ะ เออ ขี้ดินอยู่ทั้งหัวนี่ เอาไว้หยังนี่ฮะ เอาไว้เฮ็ดหยังครับ เท่ป่ะ เท่ครับ มันเท่ มันเท่ มันเท่ครับ มันเท่ เอ้ย เท่มากเลย ข้างหนึ่งก็เป็นสีขาวๆ นี่ เบิ่ง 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 สิพยายามเปิดเองแล้วค่ะ พี่ดิวครับ พี่ดิว มาเปิดให้ผมแน่ เอากล้วยมาป้อนผมก็ได้ มากินกล้วยเด้อ แม่หางดีมาแล้วเด้อ
เดี๋ยวบิก่อน
บิ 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 เร็วๆ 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 ฝืนคุณแม่หางดีขอแล้วพี่ดิว โอ้ ผู้จัดการ ผู้จัดการค่ะ ผู้จัดการเนอะ เก่งแท้ว่ะ เก่งแท้ คุณแม่ก็ขอ <laughs> ใจเย็นค่ะ คุณแม่ใจเย็น ผู้จัดการเพิ่นบิ บิก่อน เพิ่นละ เพิ่นละ บู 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 เทิงลูกเทิงแม่ เอา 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 มิ่ง มิ่ง มันสิติด ลูก มันสิติด โอ้ย อุ้ยน่ะ เพิ่นสิเอาหัวมุดออกมาในช่องเลยค่ะ ดู โอ้ย มิ่ง เออ ผู้จัดการบอกใจเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ จะเอาหัวนะคะ จะเอาหัวมุดออกมานี่ โอ้ย บ่ได้เด้นี่ มันสิเข้าบ่ได้เด้นี่ มิ่ง มันเข้าบ่ได้ลูก พุ่น ดู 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 โอ้ย โอ้ย มีความพยายามค่ะ โอ้ย อยากออกเด้ เร็วๆ แน่ ผู้จัดการ <laughs> เฮ้ย หิวแล้ว เอาเดให้ใส่มือแน่ก่อนนะ อุ้ย ผมหิวครับ พี่ดิว พี่ดิวครับ คุณแม่ก็ขอค่ะ ใจเย็นค่ะ ใจเย็น ใจเย็นเด้อ พุ่นน่ะ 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 อื้อ คักแท้มิ่ง แหมตุ้ม ออกบ่ได้ดอกเจ้า พุ่นน่ะ ดู <laughs> เฮ้ย พยายาม พยายามสิปีนออกมา สิมุดออกมา คิดว่าเจ้าของโตเท่ามดติมิ่ง หึ พุ่นน่ะ ไปแล้วครับ อุ้ย เก่งครับ ขอบคุณครับพี่ดิว พี่ดิว ขอบคุณครับพี่ดิว คือบ่เอาใส่ตัวนั้น ตัวนี้มันสิแตกด้วยนี่ เฮ้ยนะขอบคุณครับพี่ดิวขอบคุณหลายๆครับเอามาผมสิเคาะหัวให้ครับ อ่ะมาผมสิเคาะหัวให้ครับแล้ว
ตาหน่อยนี่
อยากเล่นกับพี่ดิวดูพี่ดิวเขามาเล่นน้ำผมแน่พี่ดิว พี่ดิวเขามาเล่นน้ำผม อยากให้พี่ดิวเขาไปเล่นน้ำ <laughs> เป็นสิเด่นมา
เพิ่นสิดันมากเลยนี่ เบิ่งเบิ่งเด้อ
ผมอยากเล่นน้ำเนาะผมอยากเล่นน้ำพี่ดิวครับ
เบิ่งสิดัน
ช้างน้อยกับช้าง <laughs> ช้างน้อยกับช้างใหญ่นะ พี่ดิว
อะไร
ว่าปิดกล้องให้แน
เด็ก่กี่นาทีอ่ะ
9 นาที 10 นาทีเลยอะครับ
พูดว่าอะไร
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ พ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ ที่คอย มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะกดติดตามรูปกระดิ่งด้วยนะคะ
ไม่เหยียบตะกร้าแตกกับพ่อหรอแม่ ให้ถึงแสนซับ
ให้ถึงแสนซับ <laughs> ให้ถึงแสนซับนะคะทั้ง3ช่องเลยนะคะ
3ช่องเลย
ขอบคุณค่ะลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ มิ่งสวัสดีหน่อยเล่มิ่งครับ
ครับก่อนแล้วครับกัน บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายพี่เดียวสวัสดีครับ